สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง BabyCode นะครับจะมาสอนเขียนโปรแกรมการประยุกต์ใช้ตัวแปร list นะครับ ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะครับก็จะมาเขียนโปรแกรมคิดราคาสินค้านะครับ ซึ่งเราจะให้ผู้ใช้เนี่ยป้อนราคาสินค้าเข้ามานะครับ แล้วก็คิดราคารวมนะครับ คิดภาษีแล้วก็คิดราคาสุทธินะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ประกาศตัวแปร price list นะครับ ให้เป็นตัวแปร list นะครับ เก็บค่าว่างๆเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะให้ผู้ใช้นะครับป้อนราคาสินค้าเข้ามานะครับ เราจะใช้คำสั่ง while นะครับ เงื่อนไขเป็น true ก็คือเงื่อนไขเป็นจริงเสมอนะครับ จากนั้นนะครับประกาศตัวแปร value นะครับ ใช้ฟังก์ชัน input รับค่าเข้ามานะครับ ผู้ใช้ก็จะสามารถนะครับป้อนราคาได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะมีเงื่อนไขว่าจะให้จบการทำงานเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปก็คือ เราก็จะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปก็คือนะครับ เราจะใช้คำสั่ง if นะครับ เช็คว่าตัวแปร value ที่ป้อนเข้ามานะครับ เป็นตัว Q หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นตัว Q นะครับ เราก็จะให้จบการทำงานนะครับ หรือว่าให้หลุดออกจาก loop while นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ เราจะเอาค่าไปเก็บไว้ที่ตัวแปร price list นะครับ เราก็เขียนว่า price underscore list นะครับ dot append นะครับ ใช้ฟังก์ชัน append ในการเพิ่มค่าเข้าไปในตัวแปร เราจะใช้ฟังก์ชัน float นะครับในการแปลงค่า value นะครับที่เป็น string นะครับให้เป็นทศนิยมนะครับ จากนั้นไปเก็บที่ตัวแปร list นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรับค่าเข้ามา ต่อไปนะครับ เราเมื่อจบการทำงานของคำสั่ง while นะครับ เราก็จะไปหาผลรวมนะครับ เราก็จะเขียนว่า total นะครับ ตรงนี้เราจะหาผลรวมนะครับ เราใช้ฟังก์ชัน sum นะครับในการหาผลรวมของตัวแปร list นะครับ ถ้าเป็นตัวแปรอื่นนะครับ เราจะต้องใช้วิธีการบวกนะครับ แล้วก็ต้องใช้ตัวแปรหลายตัว แต่ถ้าเป็นตัวแปร list เนี่ย เราใช้ตัวแปรตัวเดียวนะครับ แล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชัน sum ในการหาผลรวมได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาหาภาษีนะครับ ประกาศตัวแปร VAT นะครับ ภาษีก็จะเป็น total นะครับ คูณนะครับ คูณ7นะครับหารด้วย100นะครับเราก็จะได้ภาษีนะครับ ต่อมานะครับ เน็ตนะครับราคาสุทธินะครับ ราคาสุทธิก็จะได้จากนะครับราคารวมนะครับ บวกภาษีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ การคำนวณต่างๆนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะใช้คำสั่ง print นะครับ ในการแสดงผลลัพธ์นะครับที่เราได้ทำการ คำนวณไว้แล้วนะครับ ด้านหลังเป็นตัวแปรนะครับด้านหน้าเป็น ข้อความที่ไว้บรรยายเท่านั้นนะครับ ต้องเข้าใจการใช้คำสั่ง print ด้วยนะครับ พอเราเขียนครับเราก็จะทำการทดสอบโปรแกรมนะครับโดยป้อนราคาสินค้า จำนวนสัก2ชิ้นนะครับชิ้นแรกก็เป็น40 บาทนะครับ ชิ้นที่2ก็เป็น60นะครับ จากนั้นนะครับให้เราป้อนตัว Q นะครับเพื่อจบการทำงานนะครับแล้วกด Enter โปรแกรมนะครับก็จะทำการคำนวณราคารวมนะครับภาษีแล้วก็ราคาสุทธิให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้งานตัวแปรลิสต์นะครับซึ่งจะเห็นว่าเราสามารถป้อนราคาสินค้าได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้ตัวแปรเพียงตัวแปรเดียว ถ้าเราใช้ตัวแปรธรรมดาเราจะต้องใช้ตัวแปรหลายตัวนะครับแล้วก็ การหาผลรวมนะครับเราจะต้องเอามาบวกกันแต่ถ้าเราใช้ตัวแปรลิสต์นะครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆที่มาจัดการกับตัวแปรลิสต์ได้นะครับอย่างเช่นในตัวอย่างก็จะเป็น ฟังก์ชัน sum นะครับเราสามารถหาผลรวมได้ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้สนุกกับการเขียนโปรแกรมนะครับสวัสดีครับ
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.